วันนี้อะไรกาเลีย การมาต่อกันกับ EP 2ครับจากต้นไม้ก่อน เก็บดาว EP 2แล้ว เราจะมาสร้างบ้านกัน เอานี้มาแทนดีกว่าเพราะเราเดท เอาไฟมาแทน แล้วต่อไปตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันสัก ตัว มา แล้วก็ แค่นี้ แล้ว ครับก่อนยังไม่ครับเลย ครับก่อน น่าจะ ครับ อย่างนี้นี่ ครับแบบนี้กดนี้ก็ได้นี่เป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ มันก็ ครับอย่างนี้ เฮ็ดครับแล้วก็ สร้างบ้านเลย การสร้างบ้านเป็นสิ่งที่ดี ต่อ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้าน กระจกการสร้างบ้านของผมมันกระจก อะไรไง มีเตียง ก็เรา ตรงนี้ก่อนนะ ไม่ใช่ลืมนี่ ทำ ซื้อของเยอะนะ ก็ ผมจะเล่น Terraria ประมาณ หลายวันหรอก จะ4-5 วันนี้เพิ่งโหลดมาเล่น skill สร้างบ้านผมก็โคตรกาก จอก บ้านผมขี้เหร่ไปดู ที่ได้ครับ skill สร้างบ้านผม จอก ครับ แล้วก็ วางหินไป วางหินไว้ การเปิดหีบก็ ง่าย แล้วก็จะ ไม่ใช่อะไร อ๋อ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ แล้วก็มาครับ นี่ ครับนี่ อ๋อจะครับครับ ฮะภาษาอะไร ไม้หมดตอนนี้อีก แล้วก็ โอ้ย ว่าวตลอด มันก็โคตรแหลก อันนี้ แหลกมากเลยครับภาคนี้ ครับค้อน ใช่ไหมเนี่ย ต้องหด หด ต้องหกแล้ว ก็โหดอยู่เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ของผมจนไม้ ก็จะไปตัดไม้จากโอ้ย ทางขึ้นนี่ก็โคตรลำเลย ไม่ใช่ลำที่ ติดนะครับไม่ใช่ลำที่ติดโคตรลำบากนะ หมายถึงงั้น ก็เราตัดต้นไม้กันเถอะ เฮ้ย หนัก ประมาณ10 นาที ติดติดรับแป๊บนึง ก็ ไม่รู้เลยว่าจะกี่นาทีแต่ขอให้มันไม่เลย15นาที ถ้าเลย15นาทีนี่โอ้ จะลง YouTube ไม่ได้ แล้วก็ไม้ จะทำลายป่าแล้วก็ขุด ขึ้นแทนอยู่ แล้วพอได้ไม้เสร็จแล้วก็กลับบ้านเรา เมียบ้านเมียบ้าน จะทุก รู้ไหมทำไม ถ้าคุณเจอลำบากเนี่ยไอ้ถ้าคุณเจออย่างนี้ ทำนี้เลย นั่นแหละ ถ้าคุณเป็นบ้านอย่างนี้เดี๋ยวผมบอกทำไง จะ วางครับ ครับค้อน ใครมีลูกค้อนมันก็โคตรโง่ชิบหาย นี่ ค้อนครับค้อนถึงจะได้ทุบได้ ลองทุบดู งั้นแหละครับ อย่างนี้แหละ โหโอ้โหตำนาน กูเบื่อสลาม โคตรเลย เบื่อสลามเบื่อสลาม เอา โอ้เลยละ CDJ เป็น สตูดิโอ ไม่พอแน่ ลืม ไม้ไปด้วย ไหนวะ เอ๊ะ เอาขึ้นไปนี้แล้วก็ โอ้ย โคตรเหนื่อยสัสๆ ไป ไง ไงบ้าง ไปแบมบู ชาวล็อก ไม่ใช่ชาวอินดี้ ผมรักโอ้ บาท แล้วก็จะมา ชอบเป็นหาอย่างเงี้ยกันเนื้อนะครับ ไม่ต้องตามไปก็ได้นะ แล้วแต่มันจะหมด แต่มันจะหมด นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสีเขียนที่ ขอไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยติดตาม ถ้าชอบมากติดตามด้วยนะครับ ผมไปก่อนนะครับ กับก็สวัสดีด้วยนะจ๊ะโอเค